สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มความเร็วให้กับ Windows 10 นะครับผม โดยการปิดฟังก์ชันที่ชื่อว่า Animation Windows นะครับอันนี้จะทำถ้าเปิดอยู่จะทำให้ Windows ของเราหน่วงได้สำหรับเครื่องที่สเปคไม่สูงมาก แรมไม่เยอะมากนะครับผมถ้าใครใช้ Windows 10 อยู่เนาะเพราะว่ามีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเรื่องนี้พอสมควรผมก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเองก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมไปที่ปุ่ม Windows ครับ หรือตรงแป้นพิมพ์ก็กดที่ปุ่ม Windows ได้เลยนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Add of Access นะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย เลื่อนลงมาครับ จะเจอหัวข้อ Simplify นะครับ Simplify and Personalize Windows นะครับ ให้เรามาดูหัวข้อย่อยครับ Show Animation in Windows ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาเปิด on อยู่นะครับ ถ้าเปิด on อยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่า Windows ของเราเปิดเกี่ยวกับพวกกราฟิก Animation อยู่ใน Windows ตรงนี้แหละครับ จะทำให้ตัว Windows ของเราทำงานหนักนะครับ มีทรัพยากรที่ต้องใช้งานเยอะ จึงทำให้คอมที่มีสเปคไม่สูงมาก แรมไม่เยอะมาก จะทำให้งานหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ หรือไม่ซีเรียสเรื่องการที่ว่า Windows เราไม่มีตัวฟังก์ชันนี้นะครับ หรือจะทำให้ Windows เราคลาสสิกลงนั่นเอง จะมองเหมือนไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างว่า smooth นะครับ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ถ้าคุณผู้ชมไม่ซีเรียสหรือโอเคตรงนี้ให้กด off ไปเลยครับ ถ้าเรากด off ตรงนี้จะแลกมากับเครื่องเราจะหายหน่วงไปเลยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ เพราะตรงนี้ผม test ไปหลายเครื่องแล้ว เราได้ผลนะครับ ตรงนี้เองแค่ตรงจุดเดียวนะครับ โอเคนะครับ Show Animation in Windows นะครับ ให้เป็น off หลังจากกดปิดไปแล้วผมแนะนำให้ restart อีกสักรอบหนึ่งเนาะพอ restart เสร็จก็ลองใช้เครื่องดูนะครับ ผมว่าน่าจะช่วยตรงนี้ได้พอสมควร แต่ผมไม่ได้บอกว่าช่วย 100%นะครับ บางเครื่องอาจจะได้ผลเลย บางเครื่องก็อาจจะเห็นผลนิดเดียว ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องด้วย แต่ส่วนตรงเนี้ยที่ผมมาสอนหรือเทคนิคเนี้ยช่วยได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะ เพราะว่าผมแก้ปัญหาไว้ให้หลายๆ user นะครับ ที่เขามาใช้งาน ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์คุณผู้ชมนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ